พี่น้องค่ะวันนี้ดิฉันมีเรื่องดีๆมาแจ้งค่ะดิฉันก็จะพูดแบบนี้นะคะเรื่องนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะดิฉันมาแจ้งว่าพี่น้องเกษตรกรค่ะตอนนี้กรมการข้าวกระทรวงเกษตรมีนโยบายดีๆคือการให้กับพี่น้องเกษตรกรเพื่อปรับปรุงพันธุ์แต่เมื่อบอกชาวบ้านไปค่ะชาวบ้านก็ไม่รู้ช่องทางและก็ สิ่งที่ต้องแลกคือจะต้องซื้อเงินของชาวบ้านแต่ละคนไม่เท่ากันค่ะบางทีเงินร้อยเงินสองร้อยสามร้อยของแต่ละคนไม่เท่ากันค่ะบางคนก็มองว่าน้อยแต่บางคนไม่ไม่ไม่มีค่ะแต่ดิฉันจึงเป็นตัวกลางค่ะเป็นตัวกลางที่จะช่วยเหลือแล้วก็คิดคิดคิดค่ะว่าจะทำยังไงดีให้พี่น้องประชาชนได้เข้าถึงเมล็ดพันธุ์ข้าวก็คิดได้ค่ะว่าถ้าพี่น้องไม่มีเงินแต่พี่น้องมีเมล็ดพันธุ์ที่อยู่ในยุ้งฉางอยู่แล้วเนี่ยเอามาแลกได้ไหมเพราะปัจจุบันนี้ราคาข้าวมันก็มีตามตลาดอยู่แล้วราคาปัจจุบันก็ข้าวเปลือกก็แปดบาทเก้าบาทถ้าเอามานำมาแลกในราคาสัดส่วนที่เท่ากันแล้วแลกพันธุ์ข้าวหนึ่งกระสอบในกระสอบละยี่สิบห้ากิโลสอบละร้อยสองร้อยเนี่ยได้ไหมซึ่งมันราคามันก็ตรงกันฉันได้ทำลงไปเนี่ยเป็นเจตนาดีที่ดิฉันอยากจะทำให้พี่น้องประชาชนนะคะ แล้วก็อยากจะฝากท่านค่ะว่า ถ้าเกิดสิ่งใดดีๆเนี่ยค่ะเราในฐานะของผู้แทนเหมือนกันก็ควรที่จะสนับสนุนเพื่อให้เกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนนะคะถ้าเกิดสิ่งใดดีก็ช่วยกันเถอะค่ะสนับสนุนเถอะอย่าหาทางจับผิดกันเลยนะคะก็ และก็ขอเน้นอีกครั้งหนึ่งค่ะสุดท้ายค่ะนี่ไม่ใช่การแจกค่ะแต่ว่าดิฉันเป็นตัวกลางในการประสานงานระหว่างกรมการข้าวกับพี่น้องประชาชนค่ะขอบพระคุณค่ะท่านประธานค่ะ
ครับต่อไปท่านวีรวุฒิรักเที่ยงนะครับ
เรียนท่านประธานครับขอใช้สิทธิพาดพิงครับ
พาดพิงท่านท่านเสียหายตรงไหนครับเดี๋ยวจะไม่จบนะครับท่านกรุณพล
ครับครับแต่ว่า
เพราะว่าท่านพาดพิงเขาไปเขาก็ใช้สิทธิ์ชี้แจง
ทาง เพื่อนสมาชิกยังยังตอบคำถามไม่หมดแล้วก็บอกหมายถึงผมว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยเป็นการกล่าวหาแล้วก็สิ่งที่เขาทำเนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกต้องเพื่อให้ประชาชนได้เข้าใจครับว่าสิ่งที่ทำเนี่ยมันผิดอย่างไร ผมก็อยากจะชี้แจงให้เพื่อนสมาชิกได้เข้าใจจะได้ไม่ผิดไม่ผิดใจกันนะครับ ว่าสิ่งที่ผมพยายามจะบอกเนี่ยคืออะไรครับ ไม่เกินสองนาทีครับท่าน
สั้นๆครับ
ครับ
สั้นๆครับ
เรียนท่านประธานครับผมกรุณพลเทียนสุวรรณผู้แทนแบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนครับก็ต้องขอบคุณท่านสสสุดารัตน์นะครับที่ขึ้นมาชี้แจงครับ
ท่านท่านมีผู้ประท้วงครับท่านจุลพันธ์ครับเชิญฮะ
ท่านประธานครับผมจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ พรรคเพื่อไทยจังหวัดเชียงใหม่ การอภิปรายงบประมาณเนี่ยมันต้องอยู่ในกรอบมันต้องอยู่ในสิ่งที่เป็น เนื้อหาที่เรากำลังอภิปรายกันอยู่ ท่านประธานปล่อยให้มีการอภิปรายเลยไปเลยเถิดไปเนี่ยท่านประธานควบคุมการประชุมตามข้อเก้าด้วยนะครับ เมื่อสักครู่เนี่ยมีการพาดพิงขึ้นภาพของเพื่อนสมาชิกก็